ในสายตาพี่เบิร์ดในส่วนตัวของพี่เบิร์ดเลยเนี่ยพี่เบิร์ดว่า สายไหนคือที่พี่เบิร์ดชอบของพี่เบิร์ดอะครับ
ของผมใช่ไหม
ใช่
ถ้าตรงเลยนะต้องติดมูสดำ
ต้องติดมูเซอร์ดำใช่ไหม
และติดมูสดำก็ต้องติดเยียด้วย
เพราะว่าคือส.
เยียมูสดำ
มีสุวรรณเนี่ย ส.มีสุวรรณเนี่ยคือมีทั้งแดงหล่อ
ครับ
นะครับมีแสนกลนะครับมีเขาลือลั่น
ครับ
มี เยียซิ่ง
ครับ
นะครับคือที่พี่เบิร์ดชอบเนี่ยคือเป็นมูเซอร์ดำ
ครับ มูสดำเนี่ยคือต้นทางของผม เมื่อก่อนเนี่ยผมมีไก่สมมติว่า20 เหล่า
ครับ ครับ
ผมซื้อไก่ แม่ไก่แพงที่สุดในประเทศไทยคนแรกเมื่อ15 ปีแล้ว50,000 บาท
คือมูเซอร์ดำนี่
ไม่ใช่แม่หัวหมุน
ครับ
เราแม่หัวหมุนที่ใช้ได้
ครับ
มีเราแม่หัวหมุนที่ใช้ได้เราแยงซีใช้ได้
ครับ
เรามูสดำใช้ได้ เราไต้หวันในปอกแดงที่ผมได้จากพี่บอยสมชัยเมื่อสัก10
ครับ
กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ยุคนั้นที่พี่บอยพี่เอ็มพาราสวนตี